กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว วันนี้มาพบกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่า ในรอบ 4 ปีแล้วพ่อ ที่ว่าเราบ่มี
ติดโควิด
ติดโควิดเนาะบ่ได้เฮ็ดบั้งไฟเนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นจังไดล่ะ มันโควิดเนาะ
แม่น
เพราะว่าบุญบั้งไฟเขาก็บ่มีจุดกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าวันนี้บ่าวอ็อดก็มีภารกิจอีกวันหนึ่งที่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟบุญเดือน 6บ้านอะไรนะพ่อบ้านเสียงดี
งานสุดท้ายละ
บ้านกุดเสือมเสียงดีเมืองอุดรเด้อพี่น้อง มาจังหวัดอุดรไปเบิ่งบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟหมื่นมีทุกที่ครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟเนาะที่ไหนก็ดัง
ลงสร้าง
เพราะว่าวันนี้บ่าวอ็อดก็สิมาอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า
ว่าเอาไม้ลง
กว่าที่เป็นบั้งไฟได้เนี่ย กว่าที่ขอพญาแถนให้ฝนตกนะพ่อเนาะ ไม่ธรรมดาพี่น้องกว่าจะเป็นบั้งไฟจุดให้พญาแถนให้ FC เบิ่งเพราะว่าวันนี้บ่าวอ็อด
งานเดียวนะครับ
มาเบิ่งบั้งไฟกันเนาะเพราะว่า
นั่นละ
เพิ่น
บ่ได้ฟันน้ำบ่ได้ขึ้นฟันน้ำเขาจังได๋
เพิ่นสิบ่กินเหล้ากันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะบ่มีเหล้าครับพี่น้องสิบ่มีเหล้านะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นในวัด เพราะว่าเพิ่นสิบ่กินเหล้าพี่น้อง เพราะว่าเราจะมาเบิ่งบั้งไฟว่า หลายปีแล้วที่ว่าเราบ่มีบั้งไฟเนาะที่ว่าเราบ่เห็นบั้งไฟกันเนาะวันนี้ก็สิได้เห็นเนาะจากช่องบ่าวอ็อดสังคมฝากกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบั้งไฟพ่อเดี๋ยวผมไปเบิ่งบั้งไฟก่อนเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเบิ่งบั้งไฟ วันนี้สวัสดีครับอ้ายครับวันนี้บ่าวอ็อดสังคม channel หรือยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะจากจังหวัดไทยนี่แหละมาเบิ่งบั้งไฟนี่เขาเรียกบั้งไฟอะไรครับเนี่ย
นี่ลุ้นแล้ว
อันนี้บั้งไฟหมื่นเด้อพี่น้องบ่าวอ็อดมากมากบัดเนี่ยแต่ว่าจะว่าอีสานบ่ค่อยปานใดเนาะเพราะว่าบ่าวอ็อดเป็นคนภาคกลางเนาะแต่ว่าเรื่องบั้งไฟนี่โอ้บ่าวอ็อดมักผมนี่มักบั้งไฟนะโอ้ยมักแห้งกว่าเมียอีกเด้อเมียก็บ่ปานมักบั้งไฟน่ะชอบดูและชอบเล่นที่ว่าแบบเล่นก็บ่ได้เล่นเป็นเงินเด้อแบบเล่นแบบว่ามันงามนะว่าความสวยความงามว่าบั้งไฟเขาเจ้าเฮ็ดมา แต่ละค่ายเนาะเนาะนะเนาะแต่ละค่ายเนี่ยบ่คือกันพี่น้อง แต่ละค่ายบ่คือกันเด้บางคนก็เฮ็ดแบบจังไดล่ะคนละสูตรไว้ง่ายๆพี่น้อง อันนี้อยู่บ้านท่อนบ่นครบ้านท่อนเนาะทีมงานหมอผีเด้อนครบ้านท่อน บ้านท่อนอยู่นู่นบ่เฮ็ดท่าบอนั่นแหละบ้านหมู่บ่าวอ็อดครับพี่น้องเพราะว่าหมู่บ่าวอ็อด
ดีๆนะครับอย่าให้มันหลุด
บ้านท่อนเด้อ
ไม่หลุดรถทางคุณนะมันที่สอง
ครับผม
อย่าเด้อเนี่ยบ่ได้
ทางบ้านท่อนท่าบ่อหนองกบพี่น้อง เพิ่นก็มาไกลเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาไกล เพิ่นมาจุดบั้งไฟ เพิ่นมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะ ว่าความงามความสวยขึ้น ความงามความสวย สวยงาม เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ว่าความสวยมันเป็นจังได บั้งไฟ เราก็บ่เห็นหลายปีแล้วเนี่ย นี่เขาเรียกบั้งไฟหมื่นพี่น้อง ยาวประมาณ ความยาวนี่ก็ประมาณเมตร 20 เมตร 20 เนาะ เมตร 20 แต่ว่าความสวยนี่ โอ้ สุดยอด เพิ่นจนได้ไอ้นี่พี่น้อง เพิ่นจนได้มาหลายบั้ง เพิ่นกำลังแปลงไอ้นี่ครับ แปลงสถานที่ว่าเราจะให้บั้งไฟขึ้นงามๆ เนาะพี่น้อง ฝากนำเด้อพี่น้อง FC สองฝั่งไทยลาวก็ดีเนาะ บ่าวอ็อดสังคม channel พิมพ์เข้าไปเลยในช่อง YouTube ครับผม อัปเดตทุกคลิป เพราะว่าบ่าวอ็อดสิไปทำบุญหรือว่าไปพากินพาเที่ยว พาเฮ็ดคลิป แต่ละคลิปเนาะพี่น้อง ฝากนำเด้อ อยากให้บ่าวอ็อดสังคมได้เฮ็ดคลิปต่อไปก็ฝากนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเบิ่ง โอ้ บั้งไฟมาหลายบั้งเนาะ นะ หลายบั้งไหมวันนี้ 20 กว่าบั้งเนาะพี่น้อง 20 กว่าบั้งหรือว่า 20 บั้งนั่นแหละพี่น้อง มาเยอะ วันนี้เราจะได้ดูกันแบบจุใจเลยพี่น้อง ได้เต็มที่เลย เบิ่งบั้งไฟ เบิ่งบั้งไฟไปนำ เต้นหมอลำซิ่งไปนำพี่น้อง เรามีหมอลำซิ่งให้เบิ่งพร้อม เป็นบุญเดือน 6 เนาะ บ้านปากเกียงเชียงดีนี่แหละ เพราะว่าหลายปีแล้วที่ว่าบ่าวอ็อดบ่ได้เฮ็ดคลิปบั้งไฟให้พี่น้องลง วันนี้บ่าวอ็อดก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟเนาะพี่น้อง ครับผม นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดบั้งไฟ เพิ่นกำลัง เขาเรียกว่าล้างเนาะ ล้างบั้งไฟพี่น้อง ล้างบั้งไฟนี่มีชนวนพร้อมนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดชนวนมาเรียบร้อยนี่พี่น้อง เรียบร้อย เฮ็ดชนวน แล้วก็ฐานตั้ง ฐานตั้ง แล้วก็บั้งไฟนี่ นี่บั้งไฟ บั้งไฟหมื่นตั้ง 20 กว่าบั้งพี่น้อง มาชมกันวันนี้ บ่าวอ็อดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งบั้งไฟ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งฮ้านบั้งไฟ ไม่ใช่ฮ้านหมอลำเด้อ ฮ้านหมอลำก็อยู่ข้างหลังด้วย หลังบ่าวอ็อดพู้นน่ะ เขาเฮ็ดฮ้านแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นฮ้านบั้งไฟพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นฮ้านบั้งไฟ เขาก็ที่จุดนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดอยู่พี้เป็นฮ้านบั้งไฟพี่น้อง เป็นฮ้านบั้งไฟ เดี๋ยวเราจะพากันไปรีวิวว่าวันนี้เฮาสิพากันไปเบิ่งว่าหมอลำซิ่งก็มีเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราได้ไปเบิ่งงานบั้งไฟเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเบิ่งหมอลำซิ่งกันพี่น้อง ว่าความสวยความงามขนาดไหนพี่น้อง ว่าความงามหมอลำซิ่งจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นฮ้านหมอลำเนาะพี่น้อง หลังบ่าวอ็อด
คณะกรรมการ
อันนู้นก็จะเป็นที่ว่า
ผู้ใหญ่
เป็นที่
อดีตผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่กรมกะเล็ก
ที่ทำบุญเนาะพี่น้อง เราไปทำบุญกันได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวอ็อดก็ไปทำบุญอยู่ แต่ว่า เราก็มาถ่ายรีวิวก่อนว่าทางนี้ก็
เป็นกรรมการเกี่ยวกับการดูแล
การทำบุญ เราก็ไปเบิ่งฮ้านหมอลำวันนี้ มันก็มีหลายเนาะพี่น้อง วันนี้บ่าวอ็อด
ปลูกยาง
เพราะว่าเราไปเบิ่งข้างหลังมาแล้วเนาะพี่น้อง เราก็มาเบิ่งกันตรงนี้อีก เพิ่นเตรียมรอไว้บั้งไฟเนาะพี่น้อง พร้อมสิจุดเนาะพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านเด้อ สองฝั่งไทยลาวก็ดี บ่าวอ็อดสังคม channel ยูทูบเบอร์ของจังหวัดหนองคายเฮาเนาะ วันนี้ก็มาในรอบ 4 ปี
แม่น
ที่ว่าเราบ่เคยได้เห็นบั้งไฟเนาะพี่น้อง วันนี้บ่าวอ็อดสิพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟกันเนาะ เอาคลิปนี้บ่าวอ็อดก็สิบ่มีหยังมากมายเนาะ
เข้าไปเบิ่งสร้างครับ
เพราะว่าบ่าวอ็อดจะทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าแล้วเราไปที่ไหนต่อแล้วเราค่อยว่ากันครับ ครับ สวัสดีครับ
ผู้สนับสนุน